สำหรับคนลัคนาพิจิกนะคะ ตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีแล้วคุณจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นรวมถึงถ้าเกิดใครมีคนที่รู้จักเป็นคนพิจิก คุณก็จะได้เข้าใจเขามากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ คนพิจิกเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของเสน่ห์ทางเพศนะคะ คือเป็นคนที่มีความลึกลับน่าค้นหา มีเสน่ห์ในแบบที่เหมือนอ่านหนังสือเล่มนี้เท่าไหร่ก็ไม่จบยังมีความน่าค้นหาไปเรื่อยๆ ซึ่งคนที่มีลัคนาพิจิกเนี่ยจะมีเสน่ห์ทางเพศที่รุนแรงกว่าคนที่มีราศีพิจิกนะคะ คนลัคนาพิจิกนะคะมักถูกขับดันในเรื่องของความเอาจริงเอาจังเสมอ เป็นคนที่ทำอะไรไม่เคยมีคำว่าตรงกลาง ไม่ชอบอะไรที่ครึ่งครึ่งกลางๆหรือคลุมเครือนะคะ คือทำอะไรทำสุดสุดตรงไปเลย ถ้าทำคือทำสุดไม่ทำคือเทเลย และมักทำจนกว่าจะประสบความสำเร็จเรียกได้ว่าเป็นลัคนาที่กัดไม่ปล่อยสุดๆ อารมณ์ของคนลัคนาพิจิกจึงเข้มข้นรุนแรงดิ่งลึก ทั้งรักมาก แค้นมากจำฝังใจ และไม่ชอบความอ่อนแอที่สุดจะไม่แสดงความอ่อนแอให้ใครเห็นเลย ตามตำรานะคะบอกว่าพิจิกเนี่ยเป็นเจ้าแห่งการตายแล้วเกิดใหม่คล้ายๆกับว่าชีวิตเหมือนต้องเจอกับการ transformation ในแบบที่เปลี่ยนตัวตนโดยสิ้นเชิง คล้ายๆเหมือนโจรกลับใจกลับจากร้ายเป็นดี มักเจออะไรในชีวิตให้รับมือจัดการเยอะมากๆทำให้พิจิกมีพลังของความลึกลับ มักจะเก็บงำทุกอย่างเอาไว้ในใจไม่ค่อยบอกใคร แต่ก็มีเรื่องของเซนส์นะคะมีเรื่องของญาณสังหรณ์ที่สามารถทะลุเข้าไปอ่านใจคนได้ มี skill ในเรื่องของการสืบสวนสอบสวนเพื่อหาคำตอบความลึกลับของโลกใบนี้ เป็นคนที่มีเซนส์แม่นยำมากๆ คนที่มีพลังพิจิกเข้มข้นในดวงนะคะ หมายความว่าอาจจะมีดาวรุมกันในราศีพิจิกเยอะๆเนี่ยจะทำให้มักประสบกับความสูญเสียพลัดพรากบ่อยครั้ง เหมือนต้องเจอเป็นบททดสอบจนกว่าที่จะละวางได้ว่าสิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเติบโต หรือมาสอนให้เราต้องให้อภัยและปล่อยวาง อุปสรรคและปัญหาถึงจะเริ่มคลี่คลาย แต่จุดแข็งของคนพิจิกเลยนะคะ ก็คือเขาเป็นคนที่มีอำนาจในตัวเองสูงมากๆ หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า will power จึงสามารถจะเอาชนะอะไรก็ได้ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้คำว่าไม่ได้ไม่มีในพจนานุกรมของคนพิจิก ถ้าเปรียบเทียบกับลัคนาเมษและพิจิกนะคะ ทั้งสองลัคนานี้ชอบเอาชนะความท้าทาย แต่ถ้าเมษแพ้เนี่ยอาจจะโวยวายแล้วไม่เอาอีกดีกว่า ส่วนพิจิกคะไม่ได้ไม่ยอมเลิกลา ล้มลุกคลุกคลานแค่ไหนก็จะทำจนกว่าประสบความสำเร็จ ต่อให้ต้องรอคอยนานแค่ไหนพิจิกก็ไม่หวั่นไหว ถ้าขึ้นชื่อว่าปักธงจะเอาให้ได้แล้วนะคะพิจิกจะทำจนกว่าประสบความสำเร็จจริงๆ เพราะว่าคนพิจิกเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรทุ่มสุดตัวสุดใจสุดจิตวิญญาณ คนครึ่งครึ่งกลางๆเนี่ยพิจิกไม่ชอบเลยฮะ ความรักของพิจิกนะคะสามารถรักคนได้แบบดื่มด่ำลึกซึ้งเหลือเกิน แต่ต่อให้พิจิกรักขนาดไหนเขาก็เป็นคนที่เจ็บแล้วจำจะไม่งมงายกับรักแบบที่โง่ซ้ำซากส่วนข้อเสียที่พิจิกต้องระวังนะคะนั่นคืออำนาจทำให้พิจิกต้องการการควบคุม จึงอาจเลยเถิดไปถึงขั้น เป็นเจ้าแห่งการบงการชักใยคนรอบข้างทำให้คนที่สนิทหรืออยู่ใกล้ๆเนี่ยอาจจะรู้สึกหมดสิ้นความเป็นตัวเองได้นะคะ เพราะคนพิจิกเนี่ยเป็นคนที่อยากได้อะไรต้องได้เหมือนคนลัคนาสิงห์แต่มีความพิเศษนิดนึงกว่าสิงห์ก็คือเขามีความต้องการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของด้วย จึงทำให้พิจิกอาจจะขี้หึงแรงกว่าสิงห์หน่อยนะคะ ความแค้นฝังหุ่นของพิจิกเนี่ยจะทำให้กลับมาเป็นทุกข์ของตัวเอง เรียกว่าเจ็บแล้วจำจำไปจนวันตาย ถ้ามีอาการแบบนี้เกิดขึ้นอาจทำให้เราตกอยู่กับอารมณ์ที่มันขมขื่นรอคอยการเอาคืนอยู่ตลอดเวลา โดยที่เราไม่รู้ตัว หรือหากรู้ตัวแล้ว ก็ต้องรีบปรับฝึกในการให้อภัย แล้วหัวใจของคุณจะเบาสบายขึ้น แต่ด้วยอำนาจจิตอัน